สวัสดีทุกคนเฮา,ากาบบไดมาพ่อกันเป็นคลิปแบบนี้กับดนแลนเ้เนาะมือน,นีได้มีโอกาสอันมาห้องเพลงอยู่ที่แควงาลันเมืองสาาวันเนาะสิบาทุกคนมาหลอกเที่ยวเมืองเนาะกับบูมูว่าสิมียั้งแน่ให้ทานผู้ชมได้เบิ่งนเนาะ<แ>เอาสิเลาะไปเลยเลยจะทายแบบว่า,ทา,ท,าทายไปเลยเลยพอยั้งก็ถทายอันน,อน,อน,อนั้นพอพ่องี่ม้ากับายกี่ม้าไปสิแนนน้อเขาบูมีคอนเทนต์แล้วก็บูมีอี่ยังตายโตที่สิว่าแบบว่าสิว่านยังว่าแบบ แบบเ้าวบดีซื้อาข้อมูลนะห้าวชิมาถ่ายเ้าจับกล่องขึ้นมาเหาก็ถ่ายโหลดนะโอเคทุกคนไปบึงกันเลยชิบหายไปซะลืมชิบายไปลอยลืมพรพี่น้องไปเบิ่งไปกันเลยอันนี้พวกเฮาวกันยางออกมาแต่บอนพักเลยนะทุกคนมายางเลาอเมืองสารวันแฝงสารวันยางเลาอจับเด็กหน่อยป่ะอันนี้คือมีเทียนไลคูสารวัน มหศีพากันยังรอไปกินตำม,มาลองซีมตำสารวันเนาะวาสีสแซบซัมสรวรรค์เขตอยู่บนเนาะเดี๋ยวทีมงานเดย์นี่เขาก่ะยังมหอนหานแล้วเนะาะหาันหันแจจ๋าตำสมเนาะทุกคน,น,กนะนโอ้ <laughs> น่อยหนึ่งจะกระเล็ดเนาะ อตํายังไงคเดเมนูตําตํยังเนาะตํารวมอะไรเนาะเออเอาตําร่วมทุกอย่างตํารวมทุกอย่างตํารวมธรรมดาหรือใส่ทะเลหรอวะอะไรอะไรได้เอาสั่งเลยสั่งเลยเอาธรรมดาธรรมดากระด้ไปธรรมดาทะเลจะงอือ มันสิียัดก,กุ้งกันเนาะมันมันสิียัดก,กุ้งกันเนาะทีเดียวจะได้อยู่หลังแม่นึ่งทีเออจะน้อยจะนอ่ะนอยถ่าดตำม,มากกอนยังถ่ายอีกถาดในระหว่างที่เฮานั่งถาา่าดตำอยู่ในหถาดตำเจะจ่าสมตำนะทุกคนอันนี้คือบรรยากาศในระหว่างที่เฮาล่อถ่ากินเนาะ เพิงเพิ่งเติมเเจ้ากิรอคอยมาเป็นเติบเลยนะทุกคนสุดท้ายตำก็มาหอดแล้วโอ้โเจ้าขเส็บโคบียวเนี่ยนะสังอติน เด็ดเด็ดกินเอ่กินหอดเนาะไปยัดงบแล้วแม่เลยละก้นกับมันไม่จานบริโภคมีใบโห่ กล่องอะยังม่ๆในหนึ่งเนาะโน้ตยูทูบบรรยากาศย่งแรงขักเนาะมาอย่างนเเสิร์ฟยานเย พ tom 네ี่เป็นยังไงอือแลผลงานแซ่บแห้งสมตำสารวันนี่เนาะน่จะสมตำต้นหนาพุเนยันสังคสารวันแสบแซ่บแห้งปุ๊บเ๋ยวผู้อื่นมากินอีกเมื่อกี้มีทางไปแล้วก็เลยว่าเออเอาจำหนีไปก่อนเบิ่งพันโยกเลยเรียกได้แซ่บบะแสบอยู่อ่าจักแซ่บกัแซ่บเนาะปุผลงานนะ่ม ตั้งจำเปนบเดเบเฉ็ดมื่อคนน้องคส่วนลดได้หมครับามหมดครับมหมดฮะันี่ยดครับอันเขี่ยมนเขี่มูนละเบอร์จ้าสิบสามพันหกสิบแปดหกสิบห้ากบกสบห้าบห้า้ ลกพากินแล้วเาก็จะพากันเดินทางต่อเราะเมืองสารวันเนาะบสิไปจอดอยู่ไซเอน,นี้ล่อไปเรื่อยอันนี้ทารโดวยสารมาหับหลงจาไปขายตัวเล,ะล,ล่ะไปเลาะมาเนาะการบเดิรเอียงนะเนาะบ่มียังให้เบิง่ง พากันมานั่งถาินตเบานาดใพกันมานั่งถากินซีนดานเนาะเดมาเดอจะน้อยใ่เบองอีกเนึงออเบ่าปิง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 ปิได้นี่นี่พ่อซีนดาเอออใส่ไข่เฮตอกแส่อกสทีมงานเสียงสวรรค์ นักล้องค่มีตะพู่นดีดีแบบดีสุดยอด LS LS, LS นุ่งบัไดแล้ว <laughs> มาเด้อทุกคนเด้อมากินน้วมกันเด้อมว่ม้าบอกไ่ยากคุ้มเลยดิหนไยก็อยากเมือนเน้อยหนึ่งเนะทุกคนให้เบิงซำนีเลย